มาครับพี่น้องพาเบิ่งรถคันหนึ่งรถโตใหม่ๆห้างเบิดโอ้ยเบิ่งดิรถออกมาใหม่ๆครับพี่น้องเอาเปิดเอา รถออกมาใหม่ๆเบิ่งหัวเกียร์ เบิ่งหัวเกียร์พุ่นมันแตกเบิดเกียร์ถอยก็ใส่บ่ได้ต้องยกมึงข้างล่างเอา
อืม
มันเฮ็ดห้างเบิดเสียดายรถชิบหายเลยเบิ่ง อันนี้ก็ฮือออกหน้าจงหน้าจอบ่มีโกนจอโพงเจงเปง
อืม
ทั้งพังทั้งห้างทั้งเน่าพุ่นเครื่องเสียงมันก็ไปติดมา
อืม อืม
นะตัวนี้ก็ดอกก็บ่มี
อืม
มันฮือเบิด นะห้างเบิดครับพี่น้อง
อืม
รถตัวใหม่พังจ้อย
อืม
นะนี่แหละรถวัยรุ่นเขาเรียกว่าวัยรุ่นมีเงินแต่งแต่ไม่มีเงินผ่อน
อืม
<laughs>
อืม
อ้าวใครสนใจรถวัยรุ่นมีเงินแต่งไม่มีเงินผ่อนบ้างคันนี้เลย
อืม
นี่แหละเขาเรียกว่า วัยรุ่นฟรีดาวน์มีเงินแต่งไม่มีเงินผ่อนห้างจ้อย
อืม อืม
นะพอเวลาปล่อยรถยึดอยู่ที่ไหนพี่น้อง ก็ถอดลำโพงออกถอดหน้าจอออก
ครับ เออ
ถอดเครื่องเสียงออก
เออ
ถอดไปขาย
เออ
มันจะขายได้จากบาทพี่น้อง เพราะฉะนั้นการซื้อรถซื้อลาเอาเงินที่เขาหาได้มาผ่อนค่างวดซะ นะอย่าเฝ้าแต่งมันรถนะมีตังเงินเหลือแล้วค่อยแต่งพี่น้องฝากไว้เป็นข้อคิดฝากไว้เป็นอุทาหรณ์พร้อม
อืม
อย่าแต่งหลายอย่าแต่งเกินโตอย่าแต่งเขาเนื้ออย่าไปยืมหนี้ยืมสินมาแต่งรถมันบ่แม่นเราเรียกว่าใส่ชีวิตบ่ถึกนะใส่ชีวิตถึกเขาต้องทำมาหากินหาเงินมาผ่อนเงินเหลือแล้วค่อยไปแต่งมันนะคันเงินบ่มีไปหายืมหมู่ยืมเพื่อนไปกู้ดอกร้อยยี่มาแต่งรถมันจะเป็นคือยังเจ้าของเก่า
อืม ครับ
นะวัยรุ่นมีเงินแต่งรถแต่ไม่มีเงินผ่อนมันจะกลายเป็นรถห้างนะ <laughs> โอเคมาอัปเดตรถเขาไหมครับพี่น้องนะออนิวฉลามบกเครื่อง 3,000 รถปี 2020 นะรถวัยรุ่นมีเงินแต่ง
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินผ่อน <laughs> นะแต่ว่าพวกนาจุงนาจอยเนี่ยอย่าอ้ายเฮ็ดให้เพราะว่า รถพวกนี้อ้ายก็ไปซื้อมานะไฟแนนซ์เขายึดมาอ้ายก็ประมูลมาถามว่าอ้ายเป็นอย่างไรซื้อครับรถมันไม่ได้เฉี่ยวรถไม่ได้ชนรถไม่ได้ต่ำพวกหน้าจอพวกเครื่องเสียงเขาสามารถเปลี่ยนได้แต่ว่านี่แหละที่ไอ้เสมพูดไอ้เสมมาพูดเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นคติเตือนใจให้สำหรับหมู่วัยรุ่นที่รับชมคลิปนี้อยู่ออกรถไปออกรถออกรถออกเรือไปก็อยากให้ทำมาหากินเป็นหลักสร้างเนื้อสร้างโตประกอบธุรกิจเจ้าของเป็นหลักนะหาเงินจ่ายค่างวดเงินเหลือแล้วค่อยมาหาพอเงินเหลือแล้วค่อยมาแต่งโมเมนต์ว่าออกรถมาคือจังนี่ออกรถมานะค่างวดก็บ่ส่ง
ครับ ครับ
เอาไปรีแม็กเอาไปแต่งใส่แม็กเอาไปใส่เครื่องเสียงเอาไปใส่หน้าจอ
อ่า
นะใส่นั่นใส่นี่ใส่นี่แล้วค่างวดล่ะคือบ่จ่ายครับพี่น้องวัยรุ่นเห็นบ่แทนที่เขาจะเอาไปเฮ็ดให้มันถือจุดสำคัญก่อนเงินเหลือเขามาแต่งว่ามันไปกู้หนี้ยืมสินแล้วมาแต่งรถอันนั้นเป็นความคิดที่ผิดเลยพี่น้องเด้อฝากพี่น้อง
อืม
FC พร้อมนะวัยรุ่นทั้งหลายนะใส่ชีวิตวางแผนให้มันถูกนะเดี๋ยวมันจะบ่ตลอดรอดฟัง
ครับ
นะเขาเกิดมาครั้งเดียวเขาติดแบ็คลิสติดครั้งเดียวซื้อไปอย่างไม่ได้ตลอดชีวิตเลยพี่น้องอันนี้ฝากไว้ด้วยไปดูรถกันเลยล้อแม็กเวลยางใหม่ไอเสมรถซิ่งจัดให้โอ้โห
อืม
มาเบอร์ข้างในโกนจงโปงเจ๊กเปงนี่แหละวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นฟรีดาววัยรุ่นยำอะไหล่เขาเรียกว่ารถวัยรุ่นมีเงินผ่อน
อืม
รถวัยรุ่นไอ้รถวัยรุ่นมีเงินแต่งรถแต่ไม่มีเงินผ่อนนะรถวัยรุ่นยำอะไหล่คันนี้
อืม
โทรมาอ้ายขอจองรถวัยรุ่นยำอะไหล่หน่อย
อืม
นี่เลย โกนบดไม่40,000โล นะมัวจะแต่งรถแต่งล่าอยู่นั้นแทนที่จะไปทำมาหากินไปหือน้องไอ้เงินเหลือนะมันเป็นอย่างดอก มาเสียงหวานเจี๊ยบเลยนี่เดือนแรกไป remap เดือนที่สองไปใช้เครื่องเสียงเดือนที่สามไปใช้หน้าจอ นะ แต่งจะรถเนี่ยนะเดือนที่สี่ไฟแนนซ์มาเอาซ้ำ
อ่า อ่า เออ
นะไฟแนนซ์มาเอาปุ๊บกระถอดอะไรแล้วมานี่โอ้ยอะไรแต่งมาตั้งแพงเนาะสุดท้ายเอาไปขายได้จากบาทครับพี่น้อง
อืม
โอ้แต่งไม่แห้งเลยเนี่ย
ค่าแต่มันมีเวลาไปถอดทอมันก็สิเอาไปอยู่ล่ะ
<laughs> ถอดมาทันถอดมาทัน <laughs> อ้าวจบ0
ถอดประท่าน มาก่อน
บาทครับฟรีดาวหน้าจงหน้าจอได้เสียมเปลี่ยนให้พวกเครื่องสูงเสียงไอเสียมใส่ให้เก็บงานให้ นะ โอเคป่ะ นะรถพวกนี้ไอเสียมก็ซื้อครับเพราะว่าเป็นอย่างครับ
อืม
มันเป็นแค่นี่ซื้อเดี๋ยวไอเปลี่ยนให้มันไม่ได้เฉียวมันไม่ได้ชนมันไม่ได้ต่ำไม่ได้ตีลังกา
อ่า
พวกนี้โค้งสร้างรถดีๆแต่ว่าวัยรุ่นมันเฮ็ดไปทั่ว
แม่น
นะคนน้องมันเฮ็ดไปทั่วไปนำถอดขายไอ้นั่นไอ้นี่โอ้ยเสียรถ
ซอ
นะ
เดี๋ยวมันบ่ถอดไอ้เบาะไปนำเนาะ
ถอดเบาะไปน้ำถอดหัวไปน้ำกระถอดหัวไปน้ำกูก็บ่ซื้อแล้วพี่น้อง <laughs> มึงถอดจากหัวรถไปนะอันนี้พวกคนส้มอะไรอย่างนี้ไอ้มาเปลี่ยนให้ไอ้ซื้อมาเปลี่ยนให้นะบ่ยากครับพี่น้องรถขันบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำ บ่ชนหนักมากนะคัสซี่เดิมโครงสร้างรถเดิมไอ้ซื้อเรื่องอารมณ์อะไรธรรมดาเดี๋ยวไอ้หามาใส่ให้บ่เป็นหนังเบิกของศูนย์ของแท้มาใส่ให้
อืม อืม
นะนี่แหละฝากพี่น้อง FC พร้อมการเสือออกรถออกล่าใส่ชีวิตออกรถออกล่าออกไปทำมาหากินใส่ชีวิตวางแผนได้ถือนะฝากบอกพี่น้องวัยรุ่นพร้อมนะอย่าเฝ้าแต่งรถหลายแต่งรถแต่งล่าหันเงินเหลือเงินเขาคอยมาเฮ็ดเอานะอย่าไปกู้หนี้ยืมสินนะพี่น้องอันนั้นกู้หนี้ยืมสินอย่ามักโบโก้มักหรูมักหลาหลายคันมีแล้วบ่เป็นหยังคันยังบ่มีนี่สำคัญไปหากู้เขาแล้วมาแต่งรถอันนี้มัน นะมัน บ่ถือนะพี่น้อง นะอันนี้ฝากไว้นะ นี่เครื่อง3,000หน้าเดิมคันเดิมนะ รถสวยมากเลยนะดูดิ รถมันสวยมากเลยนะ ดูดิ ยังแรมเลย อ้าว รถวัยรุ่นยำอะไหล่
อืม
มีเงินแต่งไม่มีเงินผ่อน ฟรีดาวน์ปีแรกผ่อน 6,000 ปีที่ 2 ผ่อน 10,000 วิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เกษม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยน turn ครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้พิมพ์คำว่า
สุดเข้าไปเสริม
พิมพ์คำว่า
เจ้าเข้าไป
พิมพ์คำว่า
จวด
แชร์ไปวัยรุ่น รถวัยรุ่นยำอะไหล่ แก้ว